สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิเราะฮุอะลัดดีนิกุลลิฮวะลากัริฮัลมุชริกูนอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้คุยค้างไว้เรื่องของ การที่จะ สร้างความเข้าใจในการที่มุสลิมเราคุมฮิญาบนะหรือว่าทำไมมุสลิมเราต้องมาคุม มุสลิมะนะครับหรือว่าความสวยงามที่มีอยู่ทำไมไม่ไม่โชว์นะเขาบอกว่ามีของดีต้องโชว์นะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่สำหรับเรื่องเหล่านี้นะฮะไม่ต้องโชว์ครับเขารู้ว่าจะโชว์กับใครต้องต้องว่าอย่างนี้นะไม่ได้คนทั่วไปนะเราจะมาโชว์กันได้ง่ายๆนะ เรื่องราวที่เราเล่าค้างไว้ก็คือว่ามีชายคนหนึ่งนะครับที่มีเพชรเม็ดงามเลยนะครับเขาไปวางไว้กลางถนนนะครับแล้วเขาก็นั่งเฝ้าดู ปรากฏว่าในระหว่างที่เฝ้ามีคนนู้นผ่านไปมาไม่มีใครกล้าหยิบนะแต่ว่าครั้งหนึ่งด้วยนะก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยคว้าไปนะครับ แล้ว เจ้าของที่เฝ้าดูอยู่ก็โดดตามไปนะครับแล้วก็ไปจับตัวมาไปฟ้องตำรวจขึ้นศาลกันนะครับ ศาลจะพิพากษาให้ใครเป็นคนผิดนะครับหลายคนก็ต้องคิดนะ นะชื่อเชื่อแน่นะศาลก็พิพากษาให้เจ้าของเป็นคนผิดนะ ทำไมถึงเจ้าของผิดนะครับเพราะว่ามีของดีและดันเอาไปวางไว้กลางถนนนะครับ เรื่องราวแค่นี้เนี่ยเขาเลยเปรียบเทียบสำหรับมุสลิมะคือเพชรของมุสลิมเรานะครับ มุสลิมะคือเพชรคือของดีแต่เราไปปล่อยให้เดินกลางถนนไปเดี๋ยวคนนู้นผ่านไปมาคนนี้ผ่านไปมาก็หลอกเอาไปกิน แล้วก็วิ่งไล่จับลูกสาวหายนะครับจับมาได้ไปขึ้นศาลฟ้องกระทำชำเราบ้างพรากผู้เยาว์บ้างนะฮะแล้วแต่จะพูดนะ ถามว่าใครผิดนะครับนี่ข้อคิดนะฉะนั้นมุสลิมเราเนี่ยเขาจึงดูแลมุสลิมะผู้หญิงเนี่ยนะครับเอามารู้จักเวลานี้เวลาไหนควรจะเข้าบ้านไปทำงานธุรกิจต่างๆเก็บแล้วก็ต้องรีบเข้าบ้านไม่ใช่ไปเดินเล่นอยู่ตามท้องถนนอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนคว้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราอยากได้เพชรตัวนี้เราก็ต้องเข้ามาเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับมาพูดมาคุยมาซื้อมาขายกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็มุมมองเหล่านี้เลยครับคือลักษณะหนึ่งที่ ของดีต้องรู้จักนะครับดูแลใจใส่ไม่ได้มีของดีแล้วปล่อยให้ เหล่เล่ร่อนหรือว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนอันนี้ก็ไม่ได้นั่นความหมายตรงนี้มันทำให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้นนะ สำหรับคนที่เป็นมุสลิมะนะครับ ว่าทำไมต้องดูแลใจใส่หรือว่าไม่เสียใจเลยที่เรา คุมหรือว่าปกปิดเรือนร่างของเรานะครับตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเอารอเอารอหมายถึงสิ่งที่ต้องปกปิดนะครับเอารอสำหรับสตรีเนี่ยก็คือตั้ง ทั่วร่างนะยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือนี่เราเปิดเผยได้นะครับ เพื่อจะรู้ว่าเป็นใคร มาจากไหนทำอะไรนะมือไม้เราก็หยิบยกอะไรได้อย่างที่ปฏิบัติกันซึ่งไม่ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับมุสลิมเลยนะ ไม่ใช่ไปสกัดกั้นหรือว่าคุมถุงชนอะไรก็ที่หลายคนเข้าใจเนี่ยผิดหมดเลยนะครับ งั้นในลักษณะนี้เราเห็นได้ว่าเป็นการป้องกันดูแลใจใส่ ส่วนสำหรับมุสลิมมุสลิมเนี่ยมีเอาเราะห์นะครับหรือข้อที่ต้องปกปิดได้รู้ระหว่างสะดือกับหัวเข่านะครับระหว่างสะดือกับหัวเข่าไอ้ช่วงเนี้ยเราต้องปกปิดนะไม่ใช่มาเดิน จูงเขมรกันสมัยก่อนเขาเรียกจูงเขมรใช่ไหมนุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็จูงเขมรนั่นผิดหมดเลยหรือว่านุ่งเกงขาสั้น เลยขึ้นมาจากหัวเข่าขึ้นมาอันนี้เป็นข้อห้ามหมดเลยนะซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจและมุมมองว่ามันเกิดปะทะเกิดเกิดอะไรอย่างไรนะครับแน่นอนมันต้องเกิดแน่นอนนะครับถ้าไม่เกิดอัลลอฮ์ไม่ห้ามแน่นะครับก็มีวิธีการที่เราแม้มุสลิมเราเนี่ยหนึ่งผู้ชายเนี่ยจะไม่นุ่งขาสั้นไหมครับก็จะเน้นขายาวแม้แต่ตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็จะมีการพูดคุยแล้วขออนุญาตในการให้นุ่งขายาวมาโรงเรียนได้นะครับสำหรับมุสลิมก็มีการคุมฮิญาบกันแล้วนุ่งกระโปรงยาวมานะครับไม่นุ่งกระโปรงสั้นเพราะนำไปสู่อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในสังคมเรียกว่ามีการป้องกันไว้อย่างเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่เป็นมุสลิมและมุสลิมะคือมุสลิมที่เป็นชายและมุสลิมที่เป็นหญิงนะครับมีการป้องกันเอาไว้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่คือลักษณะหนึ่งนะครับที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ในระดับต้นๆทีเดียวนะแล้วเราจะรายละเอียดก็ ต้องไปศึกษา ทำความเข้าใจอีกนะครับว่าของดีแบบเนี้ยนะครับใครแหละเป็นคนสั่งนะครับถ้าเป็นเราคิดเนี่ยเราคิดไม่ออกเลยนะ นะถ้าเป็นเราคิดนะครับคิดไม่ออกแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นคำสั่งจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน แล้วสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับพระองค์ก็ ทรงรู้ว่ามนุษย์เนี่ยจะมี ความต้องการแบบไหนอย่างไรนะครับก็ได้จัดไว้ให้แล้วก็แนวทางการป้องกันนะครับและเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็แนวทางแก้ไขก็จะตามมานะครับทั้งหมดเหล่านี้นั่นคือมุมมองของคนที่เป็นมุสลิมและการใช้ชีวิตที่มุสลิมจะต้องจักปั่นป้องกันตัวเองนะครับเมื่อเขาออกนอกบ้าน นะครับเพราะบ้านนี่เป็นเอารอดแล้วนะครับเราจะไปบุกรุกเขาไม่ได้เลยนะเป็นเป็นเขตสงวนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านแล้วก็คนอยู่บ้านภายใต้การดูแลเขาก็จะอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับคนอื่นนั้นก็ไม่อนุญาตที่จะ เข้าไปต้องรับอนุญาตเสียก่อนนะครับไม่ใช่จะเข้าไปง่ายๆไม่ได้นะครับนี่เป็นต้นให้อิสลามมีระบบมีระเบียบวิธีการต่างๆในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่คนเดียวก็ดี อยู่ร่วมในสังคมก็ดีนะครับจะเป็นสังคมเล็กหรือสังคมใหญ่ก็ได้ นะฮะก็มีระเบียบวิธีการแนวทางต่างๆเหล่านี้ได้อย่างมากมายแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ไปสู่โลกหน้านะครับโลกนี้ ก็อย่างที่เราเห็นนะฮะโลกหน้านั้นยิ่งกว่านะครับก็คงจะจินตนาการไม่ได้เลยแต่ให้เราเข้าใจว่าต้องเผชิญ นะครับแล้วก็จะได้รับการตอบแทนรางวัลที่สวยงามอันเป็นสวงสวรรค์และบทลงโทษที่รุนแรงนั่นก็คือนรกยะฮันนัมที่ต้องไปเผชิญกันแต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วก็คงจะปลอดภัยนะครับเราขอดุอาให้เราทั้งหลายปลอดภัยจากการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันของการตอบแทนด้วยครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน